ถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลหรือได้ร่วมรัฐบาลจะ
ครับ
จัดการกับปัญหาบ่อนการพนันผิดกฎหมายสแกมเมอร์
ครับ
หรือการค้ายาเสพติดยังไงคะ
ครับสิ่งเหล่านี้เรื่องสแกมเมอร์นี่เป็นเรื่องที่ผิดโดยที่เป็นความเจ็บปวดอยู่แล้วเนาะแล้วก็ บางเรื่องเนี่ยผมก็บอกผมเรามาจากสายเทคโนโลยี ทำไม เราไม่รู้จริงๆเหรอว่ามีเงินที่ไหลเข้าไปในบัญชีหนึ่งขนาดมหาศาล เราไม่รู้เลยจริงๆเหรอว่าออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งเนี่ยมีโทรศัพท์ออกจาก call center มหาศาล เรื่องนี้ผมตั้งคำถามผมตั้งตั้งคำถามดังๆมาบ่อยครั้งเพราะว่าเพราะอะไรทำไมธนาคารเนี่ยเห็นเรื่องเหล่านี้เต็มไปหมดเห็นเงินสีเทาเงินสีดำวิ่งผ่านและและก็ทำกำไรจากสิ่งเหล่านี้ บริษัทมือถือบริษัทสื่อสารเห็น transaction เหล่านี้เต็มไปหมด ริมชายแดนเขาไม่เห็นแล้วว่าคนโทรข้ามมาเต็มไปหมด เห็นอยู่แล้ว เงินก็เห็นผ่านมืออยู่แล้ว เราอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็ทำกำไรจากสิ่งเหล่านี้เหมือนกันนะครับอีกมุมหนึ่งวันนี้ผมเป็นคนที่มีลูกเล็ก เราเป็นห่วงลูกเราในเวลาเราเข้าโซเชียลมีเดีย ในโซเชียลมีเดียเนี่ยกลับมีโฆษณาเด้งเต็มไปหมดตึ้งตึ้งตึ้งเต็มไปหมด สิ่งเหล่านี้เราคุยกันที่ต้องการจะแก้ไขมันหรือเปล่า ถ้าเราคุยที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ เราต้องมาคุยกันในข้อเท็จจริงว่าเราจะปิดประตูสิ่งเหล่านี้กับกลุ่มเปราะบางแบบนี้อย่างไร
แต่พรรคกล้าธรรมมีนโยบายในการจัดการ
นี่ พี่ครับเรื่องเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอครับ ถ้าเราไม่แก้กับกลุ่มเปราะบางเหล่านี้นะครับแปลว่าวันนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่ๆเนี่ยเขากำลัง feed content เรื่องของการพนันเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของการหลอกลวงเนี่ยเต็มไปหมดคุณพ่อผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบเป็นกลุ่มที่เปราะบางมากๆถ้ามีโทรศัพท์เข้ามามี
ค่ะ
message เข้ามามีอะไรเข้ามาเขาเชื่อหมด กลุ่มแบบนี้โซเชียลมีเดียยังขายโฆษณาด้วยซ้ำ ขายโฆษณานะครับวันตอนนี้เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ในระดับ international เลยว่าวันนี้ถ้าเราไม่บล็อกสิ่งเหล่านี้ control สิ่งเหล่านี้ ก็ยังจะไหลเข้ามาหาอยู่ดีเพราะว่ามันเป็น globalize แล้ว ถัดมาก็คือพอเราไม่มี policy ในการควบคุมการเข้าถึงโซเชียลมีเดียการเข้าถึง Content ลักษณะแบบนี้โฆษณาเหล่านี้ไม่ถูกควบคุมเนี่ยเพราะพอพอมันไหลเข้ามา วันนี้พอผมเดินไปหาตำรวจชั้นผู้น้อยที่รับเรื่องอยู่ที่โรงพักจริงๆนะครับอันนี้คือเข้าไปนั่งคุยกับเขาเลยเขาบอกครับพี่ช่วยผมเถอะครับผมรับมาสี่ร้อยเคสแล้วตำรวจแต่ละคนรับคนละสี่ร้อย
อืม
สี่ร้อย สี่ร้อยเคสเพราะเคสมันมหาศาลมากถ้าเราไม่สามารถบล็อกต้นทางที่จะเกิดเคสเหล่านี้ได้ เราก็จะต้องมาแก้กันที่ปลายเหตุอยู่แบบนี้ ผมลงไปใน detail เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเวลาวันนี้การเกิดสแกมเมอร์เกิดอะไรขึ้น สมมุติผมเรามีความโลภคนเรามีความโลภเราซื้อของผิดกฎหมายแล้วเราโอนเงิน โอนเงินเสร็จ พวกนี้หลอกลวง พอหลอกลวงเสร็จเงินก็โอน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 เด้งไปอีกหลายบัญชี ตำรวจชั้นผู้น้อยหนึ่งคนเนี่ยจะต้องไปตาม track จาก bank account หนึ่งใช้เวลายื่นเอกสารหนึ่งแบงค์ ผ่านไป สาม เดือนได้มาอีกหนึ่งบัญชี เงินเงินน่ะมันไปด้วยความรวดเร็ว
ค่ะ
แล้วมัน whopping ข้ามไปอย่างพวกพวกนี้เนี่ย ในความเป็นจริงอะครับ การที่จะ handle case เหล่านี้เนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ความเป็นจริงที่คนที่อยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ยที่จะได้เงินคืนเนี่ยทำได้ยากมาก
แล้ว
ทีนี้อาจารย์มี
แล้ว
ครับ
คำถาม
แล้วแล้วพรรคมีนโยบายยังไงเรื่องนี้
ผมจะเรา
เพราะฟังดูเนี่ยเขาเห็นฟังดูว่าเห็นไม่เป็นปัญหาละ
ครับ
ค่ะ
นะครับเรื่องของพนันออนไลน์สแกมเมอร์แล้วมันกลับมาที่การเมืองเพราะว่ามันก็มีการใช้เงินตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันมันเป็นกระสุน
ครับ
ใช่ไหมครับที่มีการพูดกันเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ ครับ
พรรคมีนโยบายยังไง
เรื่องเรื่องนี้เล่าเล่าอาจารย์ต่ออีกนิดนึง
วิธีการแก้ที่เสนอต่อประชาชนเนี่ย
อ่ะ วันนี้กลุ่มเปราะบางต่างๆเนี่ยประเทศนิวนิวซีแลนด์ออสเตรเลียนี่เริ่มปิดโซเชียลมีเดียที่เด็กที่เป็นกลุ่มที่ไม่ไม่ที่ยังไม่สามารถที่จะต้องเข้าถึงได้เนี่ยเริ่มปิด
ครับ ครับ
สิงคโปร์เริ่มปิดแล้ว
อืมอืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเสนอเหมือนกันนะครับที่อยากจะให้มีการควบคุมกับการเข้าถึงกับกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ถ้าตราบใดที่กลุ่มเปราะบางยังไม่มีคนช่วยบล็อกเนี่ยเขาก็จะเกิด fraud แบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นนโยบายหนึ่งที่จะต้องมีการจัดการอย่างเป็นระบบเป็นนโยบายครับ
อันนี้เป็นนโยบายพรรคเลยใช่ไหมคะ
คือฟังดูเหมือนมาคุมทาง
เป็นนโยบายครับ
ทางประชาชน
ปลายทาง
มาคุมที่ประชาชนอะมาคุม
เป็นคุมท่อครับ ท่อที่เข้าถึงครับอาจารย์
เอ่อ ทีนี้จะไปคุมไอ้พวกเนี้ยสแกมเมอร์พวกต้นทางยังไงคือคุมประชาชนกลุ่มเปราะบางก็เรื่องหนึ่งนะแต่ฟังดูเหมือนว่ามีแค่แต่คุมประชาชน
ครับ ไม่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 หรอกครับอาจารย์ผมเข้าใจอาจารย์ในในเชิงสิทธิมนุษยชน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ผมเข้าใจครับอาจารย์ แต่ว่าถ้าจับผมถึงใช้คำว่ากลุ่มเปราะบาง
โอเค
ผมย้ำนะครับ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเพียงพอที่จะเข้าไป
ครับ
consume สื่อเหล่านี้นะครับ
ครับ
ย้ำว่าเป็นกลุ่มเปราะบางจริงๆครับ
อืม
เราเห็นเคสข้าราชการเกษียณเงินเกษียณตัวเองมาโดนหลอกหมดเนื้อหมดตัว
อืมอืม
เราเห็นเคสพวกนี้เกิดขึ้นจริงและเยอะมากครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เรายังให้กลุ่มเปราะบางเข้าไปท่องทะเลอยู่แบบนี้เนี่ย มันก็จะวนกลับมาเหมือนเดิมแต่ในทางกลับกันในแง่ที่ผมเล่าพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ครับ
สิ่งที่สิงคโปร์ทำชัดเจนมากครับ ถ้ามีเคสเกิดขึ้นธนาคารเห็น ธนาคารต้องรับผิดชอบ ถ้าปล่อยเคส
เนี่ย เราฟังแบบเนี้ย
ใช่
คือธนาคารต้องรับผิดชอบ
ธนาคารต้องรับผิดชอบ และไม่ใช่ธนาคารคนเดียวครับอาจารย์
อืม
บริษัทสื่อสารต้องรับผิดชอบ นี่ย้ำก่อนนะ ผมมาจากบริษัทมือถือเรานั่งดูแล้วเราขำตลอดเวลาว่าทำไมเราถึงปล่อยให้คนหลอกลวงและหลอกลวงอยู่เรื่อยๆ และทำ transaction เหล่านี้ โดยที่เขาไม่รู้หรอว่าในออฟฟิศนี้มีซิม โทรออกไปร้อยซิม
ค่ะ
จากออฟฟิศเล็กๆ มันรู้ครับเรารู้เรื่องนี้และตรงนี้คือจุดเกิดเหตุ และเราต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับ